ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าร้องเพลงแปลว่าอะไร ฝันว่าร้องเพลงเนี่ยแปลว่าท่านจะมีความสุขกับคนในครอบครัว ท่านจะมีช่วงเวลาดีๆ ท่านจะมีช่วงเวลาที่ดีในชีวิตรักของท่าน จะมีคนอิจฉาริษยา แต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี จะมีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีทำให้ท่านเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ความลับของท่านจะถูกเปิดเผย จะมีคนนินทาว่าร้าย แต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี ให้ระวังความลับของท่านจะถูกเปิดเผย ท่านจะได้เพื่อนสนิทคนใหม่ มีดวงที่ท่านจะได้เพื่อนสนิทคนใหม่ แผนการในทางธุรกิจของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมาก แผนงานของคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม เลขนำโชค ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกเก้า ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ เอฝากขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ